คนที่เขาเลี้ยงสัตว์ตอนนี้ก็มีการกังวลใจเรื่องราวของโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นโรคแอนแทรกซ์หรือว่าอื่นๆด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับทางด้านของรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ครับจะมาให้ข้อมูลถึงมาตรการในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อแอนแทรกซ์นะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายคนกังวลใจอยู่ท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วครับต้อนรับท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นายสัตวแพทย์บุญยกฤษปิ่นประสงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับคุณบอลคุณยานัทครับผม
ค่ะ ท่านคะหลายฝ่ายมีความกังวลค่ะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงเองรวมถึงผู้ที่รับประทานเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องของสถานการณ์การระบาดเชื้อแอนแทรกเนี่ยในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะท่าน
อ๋อต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เอ่อการรายงานการเกิดโรคเนี่ยเกิดเฉพาะที่อำเภอดอนตาลนะครับจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับไม่ได้มีการขยายเหตุไปที่อื่นและข้อสำคัญคือมีผู้ป่วยยืนยันการติดเชื้อแอนแทรกเนี่ยทางผิวหนังจำนวนสี่ราย
ครับ
โดยมีผู้ป่วยผู้ป่วยเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับตามที่ได้รับทราบข่าวมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในสัตว์เองปัจจุบันยังไม่มีการรายงานพบ
อืม
เกิดโรคในสัตว์เลยนะครับ
อืม
จำนวนสัตว์ที่อยู่ร่วมฝูงกับสัตว์ที่บอกว่ามีการล้มตายแล้วก็ไปชำแหละเนี่ยก็เราเก็บตัวอย่างส่งตรวจก็ไม่ได้มีการพบว่ามีสัตว์ป่วยรวมถึงการเฝ้าระวังทั่วประเทศก็ไม่ได้พบว่ามีสัตว์ที่มีการป่วยและติดเชื้อจากโรคแอนแทรกครับผม
นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนก็มีความห่วงใยเรื่องนี้กันมาดูในส่วนของความรุนแรงกันบ้างดีกว่าครับเรื่องของเชื้อแอนแทรกซ์เนี่ยมีความรุนแรงระดับอย่างไงบ้างครับท่านครับ
อืม
จริงๆโรคแอนแทรกเนี่ยถือว่าเป็นโรคติดเชื้อที่จับสัตว์ถูกคนได้ซึ่งมีความรุนแรงมากนะครับเพราะว่า
ครับ
มันเกิดทั้งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดนะครับซึ่งมีความไวต่อการเกิดโรคโดยเฉพาะในสัตว์ที่เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องได้แก่โคกระบือแพะแกะเนี่ย
อืม อืม
ว่าสัตว์สามารถติดเชื้อและสามารถเพิ่มจำนวนในสัตว์และสร้างเป็นสารพิษ ที่เกิดจากตัวเชื้อเนี่ยขึ้นมาได้เขาเรียกว่าเอ็กโซท็อกซินนะครับ
อืม
ว่าสารพิษพวกนี้จะทำให้เกิดการทำลายในส่วนของอวัยวะต่างๆที่มันไปสัมผัสถึงนะครับอาการในสัตว์เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามรูปแบบคือแบบเฉียบพลันนี่คือแบบเลี้ยงเนี่ยปล่อยทุ่งไปปั๊บ
อืม
แล้วตายภายในหนึ่งสองชั่วโมง
โอ้
ถ้าเป็นแบบรุนแรงบางทีกลับมาปล่อยทุ่งไปเสร็จกลับเข้ามาอาจจะมีไข้สูงมีน้ำลายปนเลือดหายใจลำบากโซเซแล้วก็กล้ามเนื้อสั่นชักแล้วก็ตายภายใน
อืม เสียเลย
หนึ่งถึงสาม วัน
อืม
อาจจะพวกนี้จะมีเลือดออกจากรูทวาร
อืม
ทั้งอวัยวะเพศทั้งปากจมูกและเลือดเนี่ยจะมีสีดำคล้ำไม่แข็งตัวรวมถึง
อืม ครับ
มีกลิ่นเหม็นคาวแล้วก็ซากมันจะไม่แข็งตัวนะครับแต่แล้วก็ซากอืดเร็วนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็แบบไม่รุนแรงเนี่ยแบบรุนแรงนี้อาจจะมีอาการ เพียงที่ในเรื่องของการบวมใต้ผิวหนังแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าเกิดรักษาทันก็จะกลับคืนขึ้นมานะครับ
อืม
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 แต่ว่าถ้าในคนก็อาจจะรุนแรงถึงเอ่อเช่นเดียวกันก็คือมีสามแบบก็คือตามผิวหนังซึ่งอย่างผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นการติดตามผิวหนังนะครับมัน
ค่ะ
อืม
ก็จะมีการเป็นรอยนูนแดง ในช่วงแรกแล้วก็มีการกลายเป็นตุ่มใสนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเป็นหนองก็แตกแล้ว
อืม
มีแผลปกคลุมเป็นด้วยเนื้อตายสีดำขอบแผลจะเป็นวงนูนโดยรอบนะครับพวกนี้มักจะเป็นที่มือแขนขาหรือลำคอในใบหน้าที่มีการสัมผัสกับเชื้อหรือเลือดของสัตว์ที่ปนปนเปื้อนได้นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ไปขุดดินตาม
อืม
อืม
ท้องไร่ท้องนาถ้าเกิดพื้นที่บริเวณนั้นมีเชื้ออยู่เนี่ยก็จะสัมผัสพวกนี้ผ่านถ้าร่างกายมีบาดแผลนะครับส่วนอาการทางระบบหายใจเนี่ยก็จะมีไข้เป็นไข้หวัดไข้ตัวสั่นเจ็บหน้าอกหายใจลำบากก็เสียชีวิตครับ
อืม อืมค่ะ
นะครับ
เรื่องของการติดต่อล่ะคะท่านส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นเอ่อจากคนเนี่ยที่ไปติดต่อจากสัตว์ที่เราไปเอ่อสัมผัสหรือว่าไปรับประทานเองใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับเมื่อกี้ผมยัง หลุดในเรื่องของอาการทางระบบทางเดินอาหารส่วนใหญ่แล้ว
อืม
เกิดจากการที่เอาเนื้อสัตว์ที่
อืม
อาจจะมีเชื้อเนี่ยแล้วไป บริโภคโดยไม่ผ่านการปรุงสุกนะครับอันนี้เป็นสาเหตุอย่างมากก็พวกนี้จะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวเป็นเลือดนะครับแล้วก็อาเจียนปวดท้องปัญหาของการติดเชื้อในคนจริงๆเนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นกรณีของการรับประทานอาหารแต่ส่วนของ ที่พบทั้งสี่รายในมุกดาหารตอนนี้
ครับ
เกิดจากอาการทางผิวหนังซึ่งเป็นการปนเปื้อนกับดิน บริเวณที่มีมีการติดเชื้อมีการปนเปื้อนเชื้อนะครับอันต้องบอกว่าจากการที่เรา
อืม ครับ
ลงพื้นที่สอบสวนโรคแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็ร่วมกับทางสาธารณสุขในการ ระดมความเห็นแล้วก็ลงไปเก็บตัวอย่างต่าง เราพบว่าในเคสนี้ มีการมีความเห็นตรงกันคือไม่น่าจะเกิดจากการติดเชื้อในสัตว์แต่จะเป็นการติดเชื้อจาก
อืม
ดินบริเวณที่เราเอา
อืม
ทรายจากแม่น้ำโขงเนี่ยขึ้นมาถมนะครับแล้วไปอยู่ใกล้บริเวณที่มีการชำแหละ
ครับ
สัตว์นะครับที่มีการปนเปื้อนมาทางบาดแผลต่างๆครับตรงนี้
ครับ ก็เรียกว่าต้องระวังเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยเกษตรกรนะครับที่ติดตามอยู่ต้องมีการเตรียมการรับมือกับการระบาดครั้งนี้ เรามีการวางกรอบอะไรเอาไว้อย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องต้องนำเรียนตรงนี้ว่า กรมปศุสัตว์เองได้วางมาตรการเพื่อ
อืม
ควบคุมป้องกันการระบาดเชื้อในในในเรื่องของแอนแทรกเนี่ยเรามีการเตรียมการตั้งแต่ปีหกเจ็ด
ครับ
หลังจากประเทศเพื่อนบ้านมีการระบาดตั้งแต่ ทางตอนบนจนถึงประมาณกลางๆลงมาถึงภาคใต้ของของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เราพบว่ามันมีตัวของซากสัตว์ลอยน้ำมาแล้วมาติดอยู่ในในฝั่งของเราอะนะครับซึ่งซากสัตว์อันนี้จะมีการปนเปื้อนของเชื้อและอาจจะมีการตก
ครับ
ตะกอนและทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมีมีโรคเพราะฉะนั้นมาตรการเราอันแรกเนี่ยเราตั้งวอลลุ่มของ ปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหารร่วมกับบอลลูนของสาธารณสุขจังหวัดโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นผู้ดำเนินการ ตั้งวอลลุ่มนะครับเพื่อให้สามารถจะควบคุมและค้นหาโรคได้อย่างรวดเร็วสองคือเรากักสัตว์บริเวณที่
อืม
เราสงสัยเนี่ยทั้งโคกระบือในสัตว์ร่วมฝูงหรือในพื้นที่ต้นทางที่มีการยึดเคลื่อนย้ายสัตว์มาต่างๆเนี่ยอย่างน้อยสามสิบวันนะครับแล้วช่วงนี้ก็ฉีดยาปฏิชีวนะแล้วก็ เอา เอ่อเรื่องของการทำลายเชื้อไม่ว่าในบริเวณคอกหรือบริเวณที่มีการชำแหละมีการชะล้างน้ำจากการชำแหละต่างๆไปโดยใช้ตัวของโซดาไฟนะครับแล้วก็มีการไม่ให้โคกระบือลงไปเลี้ยงในทุ่งหญ้าที่ในบริเวณพื้นที่ที่เราสงสัยว่ามีความเสี่ยงของการเกิดโรคแล้วก็ทำลายเชื้อในบริเวณนั้นด้วย
อืม
รวมถึงประกาศให้เป็นเขตเฝ้าระวังโรคนะครับในการเพื่อควบคุมการเคลื่อนย้ายต่างๆและขอความร่วมมือตลาดนัดให้ปิดอย่างน้อยสามสิบวันนะครับ
อืม
เรามีการตั้งด่านต่างๆแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ซึ่งสำคัญตรงนี้ต้องฝากเลยนะครับ
อืม ครับ
ทางพี่น้องเกษตรกรว่ากรณีของการดำเนินการหากพบว่ามีสัตว์ในพื้นที่ป่วยตายผิดปกติหรือตายเฉียบพลันเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีการแสดงอาการอย่างที่ผมได้นำเรียนในตอนต้น
ครับ
ก็ให้รีบแจ้งปศุสัตว์ในพื้นที่หรืออาสาปศุสัตว์กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้ครับ
ครับ
ห้ามทำการเคลื่อนย้าย
อืม
สัตว์หรือซากสัตว์และห้ามเปิดชำแหละผ่า ผ่าซากสัตว์ตรงนั้นนะครับเพราะว่า พวกนี้เวลาเชื้อไปโดนอากาศมันจะเกิดเป็นสปอร์ซึ่งเป็นสปอร์ที่มีความคงทนต่อ
อืม
น้ำต่อความร้อนต่อแสงแดดต่อน้ำยาฆ่าเชื้อมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำการเนี่ยเจ้าหน้าที่จะพิจารณาแล้วก็อาจจะเก็บตัวอย่างส่งตรวจ กรณีที่เป็นโรคก็จะได้ทำการเผาหรือฝังทำลายอย่างอย่างถูกต้องตาม ตามวิธีการขั้นตอนนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ ต้องดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันในพื้นที่บริเวณนั้นอันนี้เป็นมาตรการคร่าวๆที่เราได้
ครับ
ดำเนินการกำหนดไว้เพราะฉะนั้นฝากทางเกษตรกรที่เลี้ยงเนี่ยก็สามารถที่จะ ดูเรื่องของมาตรการที่กรมปศุสัตว์ได้เผยแพร่ไปแต่
อืม
เน้นย้ำครับ ยังไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับเพราะปัจจุบัน
อืม
ยังไม่พบการระบาดในสัตว์เลยสักตัวนึงครับ
ครับ
อืมค่ะ
สบายใจได้นะครับอืม
ก็เป็นเรื่องที่หากพี่น้องเกษตรกรพบเจอก็คือให้แจ้งไปที่กรมปศุสัตว์จะดีที่สุดนะคะท่านคะในช่วงของหน้าฝนแบบนี้ค่ะนอกจากเรื่องของเชื้อแอนแทรกแล้วเนี่ยอย่างเกษตรกรเองที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาควรที่จะต้องระวังโรคอะไรเป็นพิเศษบ้างคะในช่วงนี้ค่ะ
ช่วงนี้เป็นรอยต่อระหว่างฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ร่างกายของสัตว์เนี่ยจากช่วงที่ ร่างกายโทรมเพราะอาจจะขาดอาหารหญ้าไม่เพียงพอ
อืม
สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือในเรื่องของการกินหญ้าอ่อนเยอะ แล้วทำให้เกิดอาการของเขาเรียกว่า
อืม
ท้องอืด
อืม
เพราะว่าเวลาหญ้าอ่อนขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความอร่อยอะไรน่ากินต่างๆสัตว์ก็จะรีบกินก็มันมีน้ำโดยเฉพาะช่วงนี้น้ำน้ำฝนตกมาเยอะเนี่ย
อืม ครับ
จะมีน้ำเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดสภาวะของแก๊สภายในกระเพาะ
ครับ
มากขึ้นก็จะมีการท้องอืด
อืม
หายใจไม่ออกล้มลงและชักตายได้โดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งท่านต้องระวังในเรื่องของ การปล่อยแปลงเมื่อแล้วก็สังเกตอาการสัตว์แต่เมื่อกลับเข้ามาแล้วท่านอาจจะต้องมีฟางนะครับให้กับทางตัวของสัตว์ของท่านไว้กินในช่วงของพักกลางคืนเพื่อตัวฟางเนี่ยมันก็จะไปช่วยลด
อืม ครับ
ปัญหาเรื่องของ น้ำที่ที่ปนมากับตัวของพืชนะครับที่ที่ไปกินในในทุ่งหญ้านะครับ อีกโรคหนึ่งคือโรคคอบวม
อืม
โรคคอบวมหรือโรค hemorrhagic septicemia ก็เป็นโรคติดเชื้อที่มีการระบาดภายในสัตว์อย่างเดียวนะครับ
ครับ
ภายในสัตว์โคกระบือ ที่รุนแรงแล้วก็ตายสัตว์ตายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในกระบืออันนี้ก็ต้องระวังเกิดจากการเครียดเกิดจากการที่สัตว์ไม่ได้รับวัคซีนของกรมปศุสัตว์มีการฉีดวัคซีนให้นะครับปีละครั้ง
ครับ
นะครับ
อืม
ก็สามารถติดต่อที่กรมปศุสัตว์ได้อีกตัวนึงคือปากเท้าเปื่อย
อา
ปากเท้าเปื่อยเนี่ยจะเป็นโรคที่เกิดจากการท่านไปซื้อสัตว์จากต่างถิ่นเข้ามาในตลาดนัดต่างๆซึ่งตอนนี้เรา ขอความร่วมมือในการงดการเปิดนะครับก็หาก เคลื่อนย้ายเข้ามาท่านต้องมีคอกกักที่มันห่างไกลจากคอกจากสัตว์เดิมของท่านนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สัตว์ที่ติดเชื้อมาจากตลาดนัดหรือสงสัยว่ามีเนี่ยจะเผยแพร่เชื้อออกไปเพราะฉะนั้นเวลานั้นท่านต้องกักไว้แล้วก็ เฝ้าดูอาการอย่างน้อยสิบวันนะครับช่วงนี้ก็ต้องระวังครับ
ครับ ครับผม ในช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรถ้าเกิดติดตามรับชมรายการอยู่แล้วเกิดมีเรื่องที่จะขอคำแนะนำเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะขอความช่วยเหลือครับ สามารถที่จะแจ้งช่องทางไหนติดต่อได้อย่างไรบ้างครับท่านครับ
เอ่อครับเราสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอที่ท่านอยู่นะครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดในท้องที่ใกล้บ้านท่านหรือทางสายด่วนกรมปศุสัตว์ โทรศูนย์ หก สาม
อืม
สอง สอง ห้า หก แปด แปด แปดนะครับอันนี้เป็นสายด่วนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับขอย้ำอีกครั้งคือ ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 หรือสะดวกที่สุดคือแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชัน ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ในการรับข้อมูลข่าวสารแล้วก็จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ลงไปโดยด่วนครับแอปพลิเคชัน ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ นี่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง
อืม
ในส่วนของ iOS แล้วก็ในส่วนของเอ่อแอปเอ่อ Apple นะครับในในส่วนของตรงนี้ได้ทั้งหมด
ครับ
ขอฝากถึงพี่น้องประชาชนอีกนิดนึงครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
เชิญเลยครับ อืม
ก็ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับว่ากรมปศุสัตว์เองเนี่ยเรายังไม่พบสัตว์ป่วยหรือตายด้วยโรคแอนแทรกนะครับ และมีมาตรการในการควบคุมโรคแอนแทรกเป็นคู่มือมาตั้งแต่ปีหกเจ็ดเราทำอย่างเข้มงวดพร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่พร้อมในการปฏิบัติงานตามมาตรการที่กรมกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับ เราขอยืนยันให้มั่นใจว่าไม่มีการระบาดของโรคแอนแทรกที่รุนแรงในสัตว์ภายในประเทศ อย่างไรก็ตามเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ก็ลดความเสี่ยงที่เกิดในคนก็ขอประชาชนหลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ และเลือกเนื้อสัตว์จากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือมีสัญลักษณ์ของปศุสัตว์โอเคบนฉลากและหลีกเลี่ยงการบริโภคดิบครับ
นี่นะครับก็เป็นขั้นตอนสำคัญของพี่น้องประชาชนด้วยช่วงท้ายตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนฟังกันอยู่ทั้งประเทศแบบนี้อยากให้ท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับกับพี่น้องประชาชนที่กังวลใจเรื่องราวของการระบาดของแอนแทรกซ์ในประเทศไทยย้ำให้ความมั่นใจกับพี่น้องปิดท้ายรายการสักนิดหนึ่งครับ
ครับอย่างที่นำเรียนเมื่อกี้นะครับว่าเรายืนยันว่ากรมปศุสัตว์มีมาตรการที่ ดีสามารถป้องกันและดำเนินการควบคุมโรคได้อย่างดีแต่
อืม
ที่จะให้มั่นใจมากคือเรายังไม่พบสัตว์ป่วยหรือตายด้วยโรคแอนแทรกเลยนะครับในปัจจุบันก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริโภคเนื้อสัตว์ได้อย่าง
อืม
สบายใจนะครับแต่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ว่า เลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้มีสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคแล้วก็ไม่บริโภคเนื้อดิบไม่ใช่เฉพาะในเนื้อวัวเนื้อควายอย่างเดียวนะครับ
อืม อืม
ในเนื้อหมูก็ยังมีเรื่องของโรคหูดับเช่นกันเพราะเกิดจากการบริโภค
อืม อืม
เนื้อดิบครับ
อ่า
ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าข้อมูลครบถ้วนมากๆก็ให้ประชาชนสบายใจได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณค่ะนายสัตวแพทย์บุญยกฤษปิ่นประสงค์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์มากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
อืม ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับคุณบอลคุณยานัทครับและพี่น้องที่รับฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อย่างที่ท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ย้ำกับคุณผู้ชมนะครับให้ทราบว่ายังไม่พบในประเทศไทยทั้งสัตว์ที่ป่วยและก็สัตว์ที่ตายจากโรคแอนแทรกซ์ด้วยนะครับรวมถึงยังไม่พบการระบาดในประเทศไทยอืม
ใช่ค่ะก็อย่างที่ท่านได้บอกไปนะว่าช่วงนี้คือถ้าใครที่มีความวิตกกังวลเนี่ยก็คือให้รับประทานเนื้อที่มันมี ที่มาที่ไปแล้วก็ปรุงสุกจะดีที่สุดเนาะแล้วก็อย่างที่ท่านแนะนำว่าสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคก็คือตรวจสอบแล้วว่าอันนี้ผ่านก็สามารถรับประทานได้เพราะฉะนั้นประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะคะในเรื่องของเชื้อแอนแทรกนั่นเองค่ะ
อ่า อืม ใช่ครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าพบสัตว์ที่ตายผิดปกติหรือว่าตายแบบเฉียบพลันก็ย้ำเลยว่าต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะครับเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปด้วยเพื่อลดความรุนแรงและก็ความอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ ค่ะช่องทางก็ง่ายมากๆค่ะ
ครับ